พิธาติดแฮชแท็กพิธาพบประชาชนลงพื้นที่กับสสระหว่างเพื่อไทยชนมิ้นท์ช็อกพรรคอื่น ท่ามกลางกระแสการเมืองที่ร้อนแรงในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่ได้มีการนัดหารือกับพรรคต่างๆทั้งพรรคภูมิใจไทยชาติพัฒนากล้าชาติไทยพัฒนารวมถึงพรรคขั้วตรงข้ามอย่าง พลังประชารัฐ ขณะเดียวกันนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้เดินสายหลายจังหวัดในภาคตะวันออกในวันที่ 22-23 กรกฎาคม 66 ทั้งชลบุรีระยองและจันทบุรีโดยเป็นการลงพื้นที่รวมกับสสก้าวไกล ใน การพูดคุยเสวนาเกี่ยวกับนโยบายต่างๆในการช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรทั้งสุราก้าวหน้าปัญหาภัยแล้งการบริหารจัดการน้ำเพื่อกำหนดประเด็นสำคัญให้สสนำเรื่องเข้าสภาต่อไป โดยนายพิธาได้โพสต์ภาพการทำงานพร้อมระบุข้อความว่าทำงานต่อไม่รอแล้วนะพร้อมติดแฮชแท็กพิธาประชาชนซึ่งก็พบว่ามีประชาชนชาวโซเชียลได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้นายพิธาและพรรคก้าวไกลอย่างล้นหลาม